สวัสดีจ้ะพี่น้องเดีฮย้อนนอนมากินมะม,ม่วงค่ะแปงโมมือนีกันยังอยูย่หม่องเกากระลาด,ว,ดวันนี้แนวเห็นมีจะกินก็กิน แดดแดดค่ะผููชายว่ากินทำไมเป็นแต่แซ่บ่าหันแนวค่ะเจ๊ที่กินแนวไหนพี่น้องอ้ย <laughs> ไวยละนายกินใน้แบบกินให้มันเป็นตาแสบอ่ะท่าน่อยกระบาขอบา่ขอยแสบ่อยยูผู้พันวามันบอกเป็นตาแสบอ่ะปวดแส่งม่ ส่างบอกไงกินผู้เดียวพอแสบกับยัคซีบาจังไหนล่ะแดดมาเลือกตาบ้องใอยเด้อ <laughs> เลื่อนตาจำนี่แล้วค่ะพี่น้องกิ้นหอดไม่ได้กินยังเลยพี่น้องเบิ่งหรอกอันนี้บอกแต่งม้มันหอดค่ะต่อกันคลิปนานนะคะสวัสดีค่ะ